หลังเขาอ้อมหลัง
เลยเล่นเลย
ตาย
เข้าเยอะ นัวอย่านัวอย่านัวแยกเยอะ
เฮ้ยนัวไปนัวไปนัว
โทษ
เอาเพื่อนหน่อยครับเขาอุ้มเพื่อนไป
ไปนะฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออเอาไปบ้าง บอส
บอสหายครับ
พี่พละ
โอ้ย
อยู่ไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ตรงนี้ขาดหนึ่งครับ
ใครดันรถอ่ะ
ไปแยกตรงนี้แยก
บอสบิน
ครบแล้วครับ
อ้าวเกินด้วย
21
อ้าว
2
22 22โอเคโอเค
บอสบินครับบอสบิน
น่าจะแค้นแหละ
เดี๋ยวมาละ
น่าเราก็เหลือแค่นี้ละ22
ไม่เดี๋ยวก็มาละ
เอ้ยเข้าได้435
พี่นิว
เก็บมา
ไป
รถไม่น่าแคสนะ
ไม่รถพอหรือเปล่านับก่อนนะ เพราะว่ารถพี่ชาร์กอะเขาโดนไอ้นี้ อย่าลืมปิดกระเป๋าเรา
ใครไม่มีคู่อ่ะเพราะว่าพี่บ่าวตมไปแล้ว
หรือบอสตม
พี่ไม่มีคู่นะ
บอสไม่แคสนะ
บอสบิน
บอสอยู่ไหนบอสบินหรอฮะ
ไม่แคสคืออะไร
แล้วบินกับแคสไม่ต่างกันหรอ
อันเดียวกันอ่ะ
เออ
อ๋อแคสแล้วแคสแล้ว
งง
มันดีเลยมันดีเลย
มีรถใครว่างไหม
ไปประจำรถเลยถ้างั้นจะได้เช็ค
อ่ะปะ อย่าเพิ่งเช็ครถก่อน
มีว่าง
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะเหมือนเดิมต้องเล่นขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วบัมเลย
นิวรถอยู่ไหนนิว
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
ไม่มีรถไม่
ดูก่อนเขาลงไหมเขาลงไหมถ้าเกิดเขาลงเล่น ถ้าเกิดเขาลงเราต้องลงเล่นไม่เป็นไร
ดอทขวาดอทขวาสุด
ลากไปเล่น
เขาขึ้นไปแล้ว
ลากไปเล่นสามแยกดีกว่าไหม
ลากไปเลยพี่โกมุ
ไม่บางคนไม่มีรถอ่ะเล็
ไปเบิก
นี่วิ่ง
เบิกไม่ทันแล้วเบิกไม่ทันแล้ว
วิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปเลย
ไหนวะต้องบอกสภาว่าสภา
เอ้าฟังกันเปล่าวะนะ
รถนิวรถ
บอกว่ารถเขาไม่ครบรถไม่ครบรถไม่พอ
ลงเลยครับทุกคน
ลงเลย
ลงเลยลงเลยลงเลยมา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 เลย
เหมือนเดิมปากหลามปากหลาม
ไม้มาไม้มา
ไม้ไปเลยไม้เลย
ไม้มาไม้มาไม้มา
เข้าเลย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 
ไม้มาเล่น
ปากหลังเขาอ้อมหลัง
เลยเล่นเลย
ตาย
เข้าเยอะ นัวอย่านัวอย่านัวแยกเยอะ
เฮ้ยนัวไปนัวไปนัว
โทษ
เอาเพื่อนหน่อยครับเขาอุ้มเพื่อนไป
ไปนะฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออเอาไปบ้าง
ดูเพื่อนด้วยดิดูเพื่อนด้วยใครเล่นดูเพื่อนด้วย
อีเชี่ยเชี่ยแล้ว
มาเพื่อนเข้ามาเพื่อน
ไปสวยทาคุมิ
โอ้ยเอาไปทิ้งน้ำดีกว่า
มึงมา ไม่ได้ในน้ำครับ
เพื่อนดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ก็ไม่เอา แทงเลย
ปากฉลามดูเล่นหน่อยดิ
ตาย
พวกไปไหนหมดวะ
เฮ้ย หนีไปไหนมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
เฮ้ยอย่าชนไม้ดิพ่อ
กูได้หมดทุกตัวจังหวะนี้
ดูเพื่อนดูกลุ่มเพื่อนดูกลุ่มเพื่อน
ตีเพื่อนกูทำไมมึงตีเพื่อนกูทำไม มึงตีเพื่อนกูทำไม
รอเด้งหน่อยเว้ย
อุ้มอุ้ม อุ้มห้ามชุบ
อุ้มออกอุ้มออก
อุ้มเพื่อนพี่ เฮ้ยมีตัวหลัง
ปากหลามเล่นหน่อย
มีตัวชุบอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาเพื่อนครับตำรวจมา
เชี่ยหลบก่อน
ไปแทงดิแทงดิแทงดิเนี่ย
ออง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 
พี่หน่อยนะครับ
เอาเพื่อนนะเอาเพื่อน
จี้จี้
นาบีนาบีมามา
โกบูไปไหน
เชี่ยเขาวิ่งไปแอบอ่ะเขาวิ่งไปแอบอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงป้ายอพาร์ตเมนต์สีแดงตำรวจไปดิ
เพื่อนเราปะเพื่อนเราปะ
ดูขอดูริมน้ำก่อนนะปะ
ไปด้วยได้ไหมพี่อ้นรถว่าง
ไม่มีแต่เขามีแต่เขามีแต่เขาไป
บอสบอสบอส
มีแต่เขามีแต่พวกเขา
ไหนไหนไหน
บอสว่า มูเฮามูเฮา
เก็บไม้ก่อนพี่ตุ๋ยเก็บไม้พี่ตุ๋ยเก็บไม้
อาวุธ
ตุ๋ยเก็บอาวุธก่อนพี่
เบิกรถเลยอะไรคันไหนก่อนก็ได้ครับ
มาแล้ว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 
มา ซอกนี้ก็ได้นะ